สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ก็ มาเจอกันช่วงเย็นนะครับไม่ได้ลงคลิปหลายวัน วันนี้ก็มาเจอเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าแกสบี้นะครับเหมือนเดิม วันนี้ก็จะมีประสบการณ์ การ คัดสรรแกสบี้นะครับหนูแกสบี้นี่แหละมา เลี้ยงหรือว่า เป็นเพื่อนหรือว่าเลี้ยงแบบเป็นเพื่อขยายพันธุ์นะครับเพื่อจำหน่ายหรือว่าแล้วแต่เพื่อนๆแล้วกัน ก็เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะสำหรับมือใหม่อย่างผมนะครับ อย่างตัวที่เห็นตอนนี้ก็จะเป็นเจ้าลูกของแกสบี้เนาะสายพันธุ์อเมริกันนะครับ Shorthair ก็ จะออกแนวหน้าแหลมๆหน่อยตาสีตัวนี้ตาสีส้มนะ ตอนเด็กๆนะครับค่อนข้างที่จะซน เหมือนจะไม่เชื่อฟัง แต่ว่า พอโตขึ้นมาได้ตอนนี้ก็3 เดือนนะแต่ตัวเล็กไม่ใหญ่มาก แต่ตัวนี้ตัวพ่อเขานะครับด้านในสีขาวนั่นจะเป็นเพื่อนกันกับตัวสีน้ำตาลนี่แหละ ก็ลูกเขา วัย3 เดือนนะครับตัวใหญ่โครงสร้างใหญ่นะครับพวกนี้ ตัวพ่อนี่ กิโลนึงน่าจะได้มั้ง น้ำหนักตอนนี้นะครับตัวใหญ่นะครับ ก็ที่นี่ให้กินบุฟเฟ่นะครับเต็มที่ ที่อื่นไม่รู้ให้กินยังไงแต่ที่นี่คือเต็มที่ หญ้าก็หญ้าเต็มที่นะครับ แตงโมนี่ให้เป็นครึ่งลูกนะครับเหลืออยู่แค่นี้นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับการคัดสรรเลือกนะครับสายพันธุ์เจ้าแกสบี้มาเลี้ยงนะครับไว้ดูเล่นหรือว่าไว้ เป็นเพื่อนแก้เหงาเนาะ ของผมเองเนี่ย เลี้ยงอยู่4ตัวนะครับก็คือตัวแม่เขามันจากไปเนาะมันตายไปแล้ว ก็เลยมีแค่พ่อกับลูก3ตัวรวมเป็น4นะครับ ก็เลยไป หาเจ้าแกสบี้นะครับเข้ามา ก็ไป search ดูในเว็บไซต์นี่แหละนะครับเห็น มีอยู่เว็บไซต์หนึ่งที่ผมเป็นสมาชิกอยู่นะครับ เขาก็โปรโมทขายทีนี้ ผมก็เลือกนะครับผมอยากได้ตัวเมียเข้ามาแล้วก็สีที่มันต่างไปจากพวกนี้นะครับก็คืออยู่ที่นี่มันมีสีขาวสีน้ำตาลแล้วก็มีจมูกดำแล้วก็จะมี ตัวนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลออกทองๆหน่อยตาแดงๆก็เลยอยากได้สีดำๆสีแบบเหมือนกระต่ายประมาณนั้นนะครับมา แล้วทีนี้ ผมก็เลยไป คุยในเว็บนะครับไปทักคุยเขาไปเลือกเอานั่นแหละเลือกดูทีนี้คุยตกลงกันเรียบร้อยนะครับก็เขาก็มาส่งนะครับราคาก็ไม่ได้แรงหรอก เขามาส่งนึกตอนแรกนึกว่าเขาจะไม่มาเขาขี่รถมาส่ง ฝนก็ตกนะครับก็เลย มาถึงประมาณ4 ทุ่มนี่แหละนะครับก็เลยให้ ค่าน้ำมันเขาเพิ่มเติมไปนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างดึกแล้วก็ตรงที่ผมอยู่นี่ก็มันเป็น เป็นวังกุ้งเนาะเป็นวังกุ้งวังหอยแครง ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่ก็ไม่กล้าเข้ามาหรอกนะครับ แต่นี่ก็คือผมปักหมุดให้เขาก็วิ่งตามมา ก็ด้วยความเชื่อใจแล้วมั้งเขาก็เลยวิ่งมาเพราะว่าผมก็แจ้งเป็นในนามบริษัทไปเนาะ คือพิกัดบริษัทนั่นแหละนะครับไป เขาก็วิ่งตาม ตัว แมปมานะครับมาถึง ก็ให้ค่าน้ำมันเพิ่มนะครับแต่ว่า สิ่งที่ได้ก็คือ มันไม่ใช่อย่างที่ตั้งใจนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวแกตบี้เองมัน อย่างที่ผมเลี้ยงอยู่เนี่ยมันเป็นสายพันธุ์อเมริกันนะครับ Shorthair ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะครับโครงสร้างใหญ่ พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ที่เนี่ยนะครับจะได้มาจาก แถวลาดพร้าวนะครับเป็นฟาร์มลาดพร้าว search ดูได้ครับ แกตบี้ ลาดพร้าวนะครับ หลักร้อยนี่แหละร้อยนิดๆนะครับนั่นแหละถือว่าโปรโมทช่วยกันแล้วกัน <laughs> จะเป็นสายพันธุ์ค่อนข้างที่จะใหญ่ตัวใหญ่แต่ว่าที่ผม นำเข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็นสายพันธุ์เท็ดดี้นะครับด้วยความที่เราเป็นมือใหม่นะครับไม่ได้สังเกตว่า มันคือสายพันธุ์อะไรนะครับแต่เรารู้อยู่แล้วว่าของเราเนี่ยมันสายพันธุ์อะไรแต่ว่า เราคิดว่ามันสายพันธุ์นี้นะครับมันจะตัวใหญ่ เท่าๆกันแต่ความเป็นจริงแล้วมันตัวเล็ก และอีกอย่างที่เขาเลี้ยงเขาก็เลี้ยงแบบใน เพาะขายประมาณเนี้ยเพาะเลี้ยงขายแล้วทีเนี้ยอาหารการกินเขาก็ไม่ได้หลากหลาย คือวันที่เขามาส่งก็เป็นช่วงกลางคืนเนาะผมก็ไม่ได้เช็คดูของดูอะไร ก็คือจ่ายตังค์เสร็จโอนตังค์ให้ปุ๊บผมก็เข้าบ้านเลยเพราะว่าฝนมันตก พอเขากลับไปแล้วนะครับก็มาเปิดดูก็ เสียความรู้สึกแรกก็คือเสียความรู้สึกตรงที่ว่ามันตัวเล็ก นะครับตัวเล็กไม่พอนะครับ มันซนด้วยมันคือเราจับไม่ได้เลยครับมันแคะมันแกนมากมันต่างจากพวกนี้นะพวกนี้คือสามารถจับแล้ววางอยู่ที่กับที่ได้เลยนะครับ เนี่ยพวกเนี้ยนะครับ อย่างเงี้ยเห็นไหม ตอนนี้มันก็อยู่ข้างในโน้นนะในไม้ตรงโน้นอ่ะ มันไม่ออกมาเลยแต่ถ้าผมเดินหนีปุ๊บมันจะออกมา แต่พวกเนี้ยคือมันไม่ได้กลัวคนเลยนะครับสีขาวสีน้ำตาลพวกเนี้ย คือเราสามารถจับเล่นได้ แต่ตัวนั้นก็คือ มัน ไม่ออกมาเลยนะครับก็ อีกอย่างก็ตัวเล็กด้วยนะครับพันธุ์เท็ดดี้นี่ตัวเล็กนะครับถ้าใครจะเลี้ยงหรือว่าใครจะ หาเข้ามาเลี้ยงนะครับ ผม มือใหม่ก็จริงนะแต่ว่าผมว่าพันธุ์เจ้าพวก American Shorthair เนี่ยผมว่า เหมาะนะครับในการเลี้ยงนะครับส่วนเจ้าเท็ดดี้ผมไม่รู้นะ ผมว่ามันตัวโครงสร้างมันเล็กผมจับดูแล้วมันกระดูกหรือว่า body มันดูแบบบอบบางมากเหมือนหนูบ้านเหมือนหนูที่ หนูพุก ที่บ้านผมกินกันนั่นแหละเหมือนเดะเลย แต่พวกเนี้ยมันโครงสร้างมันใหญ่ มันจะออกแนวกระต่ายไปประมาณนั้นนะครับ คือกระดูกแบบมันดูใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวไอ อะไรล่ะ เจ้า ตัวที่ผมเอาเข้ามาใหม่ให้ดูนะครับ ว่ามัน หน้าตาเป็นไง ดูซิว่าผมจะจับได้ไหม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ ครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ จับมาให้ได้แล้ว แต่วันที่เอามานะครับ ตัวเล็กมากนะครับ แต่ตัวนี้คือ ตัวใหญ่มากนะครับ ดูอ้วนขึ้นแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่เชื่องเนาะ อันนี้คือสายพันธุ์เท็ดดี้นะครับ คือถ้าเพื่อนๆ จะเอาเข้ามาเลี้ยงก็ดูเอาแล้วกัน มันจะโครงสร้างเหมือนแกสบี้ก็แกสบี้แหละ แต่ว่าตามันจะโตๆหน่อย แต่ตัวมันไม่ใหญ่ครับ ตัวมันตัวเล็ก ถ้าลองเป็นเทียบพวก ตัวพ่อเขาเนาะ ดูนะ ผมปล่อย ดูมันวิ่งเลย ดูมันวิ่งหนีเลย ซึ่งต่างจากตัวพ่อมันนะครับ ดูตัวพ่อ ดูตัวพ่อ พ่อนี่ก็ดื้อไม่เบานะ ดู ความต่างนะครับ ของตัวพ่อเขา ดู นะครับ แล้วมันเชื่องด้วย มันอยู่เฉยๆ เห็นไหมครับ มันเฉยๆเลย มันไม่ดิ้น ดูนะครับ เนี่ย มันอยู่เฉยๆมันเลย นี่คือ American Shorthair นะครับ นี่คือตัวพ่อ ดูความใหญ่ของเขานะครับ ดูตัว ใหญ่ไหมครับ มันตัวใหญ่มากนะครับ เทียบกับมือผมแล้ว ตัวใหญ่มากนะครับ ก็ เดี๋ยวปล่อยเขาก่อน กลัว <laughs> โน่น ดู ทำหน้างงๆ ทำหน้างง ก็ลองเอาไป <laughs> ถ้าใครจะ หามาเลี้ยงเนาะ หรือว่าใครที่กำลังมองๆอยู่ก็ เอาไปเป็น พิจารณา เหมือนกับอะไรเขาเรียก เอาไปพิจารณาดูนะครับว่า สายพันธุ์อะไรที่เหมาะกับเรานะครับผม คลิปนี้ก็ค่อนข้างจะยาวหน่อย ตะกุกตะขักหน่อยนะครับ ก็ขออภัย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ